วัสดีครับ ผมดรภมรพลชินจิต หรือดรตั๊กนะครับ ซี อี โอ บริษัท AIGEN จำกัด วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ ห้า สิ่งที่ควรรู้ก่อนจะนำ เอ ไอ ไปใช้กับธุรกิจ ข้อควรรู้ที่ หนึ่ง ครับ เอ ไอ ไม่ได้สามารถแก้ไขทุกปัญหาของธุรกิจได้ เอ ไอ ทำงานได้ดีแค่เฉพาะบางเรื่องนะครับ ที่ไม่ได้สลับซับซ้อนมากไม่เหมือนมนุษย์นะ โดยเฉพาะเมื่อ เอ ไอ ได้รับการ train จากข้อมูลที่ค่อนข้างจำกัด มันจะไม่เก่งเรื่อง exception อะไรที่มันไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ ไม่เหมือนมนุษย์ที่ต่อให้ไม่เคยเห็นก็อาจจะ adapt ว่าจัดการ complex task ได้มากกว่าและดีกว่า เอ ไอ ในการเลือก เอ ไอ ไปใช้แก้ปัญหาในธุรกิจนะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้ดูภาพรวมครับว่า pain point ทั้งหมดของกระบวนการที่เราต้องการไปแก้เนี่ยมีอะไรบ้าง ใน สิบ ขั้นตอนนั้นอาจจะมีแค่ สองถึงสาม อย่างเท่านั้นแหละที่เหมาะกับ เอ ไอ ที่จะไปช่วยเหลือ พอเรา identify pain point แค่เป็นจุดๆ เฉพาะ task ได้เนี่ยจะทำให้เราเลือก solution ของ เอ ไอ ที่ไปตอบปัญหาได้ตรงจุดมากครับยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะมีปัญหาเรื่องของการนำเข้าข้อมูลจากภาพเอกสารนะครับ เราอาจจะมี เอ ไอ เฉพาะที่ไปอ่านจัดการข้อมูลจากเอกสารเท่านั้นนะครับ แต่ว่ากระบวนการตัดสินใจอื่นอาจจะใช้คน หรือว่าถ้ามีปัญหาเรื่องคนรอรับสายตอบคำถามลูกค้าไม่ทันเนี่ย ก็อาจจะมีตัวแชทบอทที่สามารถที่จะรองรับและสกรีนส่วนนั้นไปก่อนได้ ข้อควรรู้ที่ สอง ครับ เอ ไอ ก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดได้เช่นกัน แม้ว่า เอ ไอ จะทำงานได้รวดเร็วทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ว่ายังไงก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ยังไงก็แนะนำว่าให้มี human in the loop นะครับ ก็คือมีคนที่คอยตรวจสอบงาน หรือว่าอยู่ใน loop ของการทำงานร่วมกับ เอ ไอ มากกว่า ข้อควรรู้ที่ สาม ครับ เอ ไอ ไม่ได้เรียนรู้ได้เองอยู่ตลอดเวลา จริง เอ ไอ ยังต้องการให้มีคนไปชี้นำนะครับ แล้วก็ train ให้มันเข้าใจหรือรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา มันยังคงเกิดความ bias หรือสร้างเรื่องขึ้นมาอะไรอย่างนี้ หรือตอบคำถามที่ผิดได้ แล้วเราก็ต้องไปชี้นำแล้วก็ train มันใหม่นะครับ ข้อควรรู้ที่ สี่ แม้ว่า เอ ไอ จะทำงานได้ดีแล้ว ก็ควรที่จะได้รับการตรวจสอบและ train ใหม่อยู่สม่ำเสมอ เนื่องจากข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้น เอ ไอ ที่เคย train เมื่อนานมาแล้วเนี่ยจะไม่ตอบโจทย์กับข้อมูลในปัจจุบันก็เป็นไปได้นะครับ แปลว่าเราต้องคอยตรวจสอบสมรรถภาพการทำงานของ เอ ไอ อยู่เสมอ แล้วก็คอยดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงของลักษณะข้อมูลไหม แล้วก็ทำการ train มันใหม่เพื่อให้ทำงานได้ดีอยู่สม่ำเสมอครับ ข้อควรรู้ที่ ห้า ครับ เอ ไอ ยังไม่สามารถทำงานแทนมนุษย์ได้ทั้งหมด เอ ไอ ยังไม่สามารถทำงานได้ทุกอย่างและทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ควรจะ aim ให้มีการทำงานร่วมกับคน โดยที่หวังว่าที่ได้ลดเวลาการทำงานของคนไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ไม่เคยจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์การนำ เอ ไอ ไปใช้ในธุรกิจนะครับ ก็ควรจะมีความเข้าใจในเรื่องของข้อจำกัด แล้วก็เข้าใจว่าใช้ยังไงให้มีประสิทธิภาพบริษัท AIGEN เองก็มีความรู้ความสามารถทางด้านการนำ เอ ไอ ไปใช้ในธุรกิจนะครับ สามารถที่จะให้คำปรึกษาเหล่านี้ได้